สำบายดีพี่น้องแม่ติงที่พาไปสัมผัสอีพ่อเล่า
เอาโอเคแล้วนะครับโอเคแล้วนะครับ
พ่อ พ่อ
ครับว่า
พ่อป้าที่พ่อจักปีพ่อคือแข็งแรงแท
โอ้หกสิบ้ระเบียแล้วพี่นา
ป้าที่พ่ออย่าฟ้าไปให้ลูกถามเนี่ยป้า
ครับ ว่าอะไรครับว่ามาเลยครับ
ดคือ คือเก่งแต่สันเด
ผมเจียงกันหน่อยครับเจียงกันหน่อย
คือแข็งแรง
เจียงมาแต่เด็ก
พี่แม่พี่น้องคืนต้นไม้จังงัน
ปีน ปีนจังมันว่านั่นเดียวดิ
เออ หอยกันหอยไว้ไว้ไว้ขึ้นเลยแหม่
อันนี้เราขึ้นแต้งให้ได้เท่า
อีพ่อได้จักปีเกาะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าจักปีเท่า
เก้าเอาส่วนเก้ากับหกสิบเอ็ดหกโอ้หกสิบปีนี้ก็หก
หกสิบ
หกสิบพอดี
จับพอดีเออ
เออหกสิบหกสิบปีนี่แหละ
ป๊าดพี่น้องบ่แม่นหยังเด้สะอ่อน
ที่ได้อัน
สะอ่อนว่าพ่อเราคือแข็งแรงอัน
แล้วแตงมันไปใส่ละ
ขึ้นต้นไม้นี่แหม่ห้อยห้อยขึ้นคือจังอัน
อันนั้นขึ้นยังไงยังขึ้นในโครงย่าง
เสียครับ
ฮะ
เสียข้าว เสียข้าว
เชือกแบบไหน
เสียข้าวนี่แหละ แต่ว่าใส่
ฮะ ดึก
ใส่ยางหนังสติ๊กยิ่งเส้นน้อยแบบขึ้นไปก่อน
อื
โอ้คือ
มัน
ม
จะเขาต่อไฟนี่ติ
ครับผมว่ามัน
เอาบอกเคล็ดลับไหมเอาบอกเคล็ดลับ
มีเคล็ดลับบ่บ่ความสามารถ
ที่เรียกว่าผม
หนึ่งใส่หนังสติ๊กยิงให้มันเข่างาม
ตอนลง ครับ เขางามเขางามก็ได้
เออใส่เสียกวาวห้อยแล้วติ
หลังจากนั้นเออเออ
ความสามารถเฉพาะตัวบ่
เออเสียกวาวห้อยนี่ละ
บ่เสียกเส้นเข้าเบ็ดนี่แหละ
เออ
บางเฮาจังมาต่อใส่
มันยิง
ใส่เสียกัน
เออมาผูกเออให้สาวเอามาเนี่ย
แลนเบา เออจังสาวขาวขึ้นไปโอ้มันนี่ซ้ำซิมนั่นสั่งมาไหม
เออ
อื
จัดให้เลย
มป๊า
บัดที่นี่ พอมันคลองเรียบร้อยเอาผูกเส้เอาเจ้าของ
ด
โมผูแล้วผมขึ้นไปเลย ขึ้นขึ้นน้ำเสียกไปเลย
ฮะ
ห้อยห้อยขึ้นน้ำเสียกไตไปเลยบ่พ่อ
ใส่เสียก
ครับขึ้นไปเลย
เอามือไล่ไล่ไล่น้ำเสียกไปเลยบ่พ่อ
เออแลนเนี่ยโอ้โอ้โอ้
จะจีแข็งแรงโอ
ป๊า
ใครทำให้เบิ่งเนาะ
้ย
ด
ขาหมูอะเอามือละสิบโตป่ะ
ไป
ทั้งยืนลงเสียงน้ำเลย
ป๊าดที่พ่อเป็นนักเชือดบ่นี่
ครับผม
เมื่อสังหารพรุ่ง
บ่แม่นหยังซั่นเด้
มือสังหารนี่
นี้เราเจ้าสิเข้าแต่งงานน่ะ
เออเมื่อสังหาร
ครับผม
คือสิฟ้าวแท้เดี๋ยวนี้
เนี่ย
คล่องมากเลย
คล่องมากเลยเอาไป
อุ้ยเอาเอาเอาดีทางคนไป
ขอบคุณ
พ่อ
เจอมาที่นี่
ครับ
ว่าเป็นหยังแต่ว่าท่านได้กินเข่าวได้ดิ
ท่านได้กินข้าวบ่
กำลังแซ่บเลย
เจ้าภาพ
พ่อ
ครับนะ
เจ้าภาพไปเอิ้นข้าพระเข่าอยู่ปะนะ
ที่พ่อบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง
บันคำเว่าติดมือเอาขอบคุณคุณพ่อมากไป
ก็อยากสัมภาษณ์ที่พ่อแล้วเราคือเก่งแท้ซั่นเด
บัด
มาดูแลดูแลดีๆครับผม
แข็งแรงแห้งนี่แหม่ต้นไม้ใหญ่ๆอันห้อยโหนขึ้นไปเลยแหม่
ย่างบับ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 ขึ้นไปจัง
เออ
งาอยู่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พุ่นแม่ขึ้นไปพุ่นแม่โอ้ติพ่อโอ้
ยัง ย่างมาหาหมอกรถไตขึ้นรถไตขึ้นไตเนี่ยเอา
คนตัดต้นไม้หรือไม่จริงฮะคนตัดต้นไม้เหรอ
รถไตขึ้นใส่
แม่นค่ะ
เซียนเลยเหรอ
โอ้ยเราห้อยห้อยห้อยขึ้นทันที
เซียนบ้านนี้เลยเหรอ แล้วถ่ายยังตอนเขาห้อยขึ้นอ่ะ
ถ่าย
ถ่ายเลย
ยังครับผมผมเอาใส่เสียก
โอ้ยที่มันแคบจังเนาะวันนี้เนาะ
ยิงยิงเสียกวาวไหม ไปเราจะขอเอาเชือกเขา ว่ายิงมันขามต้นขามงานั่นพอยิงขามปั๊บมาผูกเอาข่าวไงสาวข่าวไงขึ้นไปไต้ข่าวไงขึ้นไปหมดคนละตัดงายังของเราฮะยังเอาเอาหยับเข้าไปบังพวกม่วงลูกไข่รถตุ้มเมาเข้าไปนี่ได้ ของผมใส่เบ็ดฝรั่งตัว ก็เปิดทางเลยทุบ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 เข้าไปได้ตัวยับเข้าไปนี่แล้วพอเดินหน้า มันสิได้เห็นงานนี่นะเกี้ยงจงให้ซุ้มในชาร์จซุ้มนั้นเขาไปนี่ได้นี่เขาเบียดเขามาหาพวกไม่
ทีมงานเวทีกำลังมาพี่น้องรถลำโพง รถเวทีกำลังเข้ามาขณะนี้เวลา
สิบเอ็ดนาฬิกา
จักโมง สิบเอ็ดนาฬิกา
ตั้งไงดอกนี่
เป็นลานปูนตั้งข้าวเดียวพี่น้อง โอ้คือจวดแท้ <laughs> จวดจวดจวดว่าแม่นหยังเด้ว่าเงิดเลาว่าเลาเฒ่าแล้วเลาคือแข็งแรงแท้ก็สิ ก็สิอยากถามเลานั่นน่ะ เอาอีหลีคันวัยรุ่น
เอามันมีตาไหมไหมคือจะได้เสด็จ
ก็ยังว่าน่ะคันวัยรุ่นก็บ่ได้ว่าเดะนี่เลาเฒ่าแล้วเนาะ
เช้าก็เลิกปกติครับ
เช้าเช้าเลย
ไม่ตกไม่ตก
สวัสดีค่ะพ่อไปหยังน้อหน่อยพ่อเนาะ
เฮ้ยเอาน้ำมาเพิ่นนี่นะเพิ่นเอาน้ำมาให้นะ
เออ
แม่นี่ดีสิ
อาจสิแม่นตั่ว
ครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เจ้าเก่าเจ้าเดิมบ่
พ่อกันยวนพนมไพรไพร
มาแล้วมาแล้วทีมเวทีเรา จวดอย่างเดียวแล้วบัดนี้พี่น้อง
แล้วจบเด้อ
บ่ตกดอกแม่
บ่จบแล้วแม่จิ
จ้าบ่ตกดอกแม่บ่ตกดอก
เดี๋ยว อาบนี่ก็ได้ให้หลังนี่ก็มีของข่อยเด้อไปอาบเด้อหลังนี่ก็อันนี้อาบได้อยู่หลังไป
จ้า จ้า คุณยายก็อาบได้แม่นบ่
เออไปนี่ล่ะไปเฮียนเฮานี่นี่เฮียนหลังใหญ่ๆนี่เด้อ
จ้า จ้าจ้า จ้าขอบคุณหลายๆเด้อยายเด้อ
จักคนจักคน เออเออจักคนก็คนก็ไปอาบนะว่าเพิ่นว่าทางหลานบ่ลูกเคยบ่กับขับวานเพิ่นให้จักบาทใหญ่ๆเพิ่นให้เป็นอันอันอันผู้ละ10ละ10บาทถ้าได้ก็เอาใจเพิ่นอาบเลยเพิ่น
จ้า จ้า ไอ้พ่อผู้ใหญ่เลามาหยัง เอาพี่น้องทีมงานลูกๆทางนี้ก็สิกางเต็นท์แล้ว ลงไม้ลงมือแล้วได้ ได้จุด สถานที่ได้หม้องได้บ่อนแล้ว โอ้เพิ่นเอาข้าวเอาน้ำเอาอิหยังมาส่ง เอากับข้าวเอาข้าวมาส่ง ได้จุดสถานที่แล้ว โอเคขึ้นจ๊ะเอ๋โอ้ย ได้จักคลิปแล้ว อีพ่อข้อย
ฮะ
ได้จักคลิปแล้ว
โอ้ยมานี่ก็มาได้สองคลิปสามคลิป
สิบไป กับมื้อเช้านี้รวมเป็นสิบคลิปไปสิบแล้ว
เกือบแล้วล่ะ
เกือบแล้ว
มื้อนี้พักผ่อนมื้อนี้บ่ทันได้ซื้อเลขอยู่
ได้ตัวใดได้ตัวใด
ข้อยก็ยืนยันคำเดิม
ตัวใดอะ
ศูนย์เก้ากับ57คือเก่า
ศูนย์เก้ากับห้าเจ็ด
แค่นั้น แล้วแต่สิออกก็บอก
เอาพี่น้องมันหมานเด้อมันหมาน
เลขอะไรก็ไม่ซื้อนะครับ เลขซื้อแค่ศูนย์เก้ากับห้าเจ็ด
เออ เออสองตัวนี้
ซื้อเลขทะเบียนรถก็บัตรเลขที่แค่นั้น
เออ เอานี่ละยายไล่
เพราะว่า ฮะ
เอานี่ละเอาของเฮาของเฮานี่ละของเฮาบ่นะ
เอานี่ละ ผมก็ซื้อแต่ศูนย์เก้ากับห้าเจ็ด
แม่น
งวดที่แล้วผมก็ซื้อซื้อศูนย์เก้ากับห้าเจ็ดบ่ถือไกลกันประฝ่ายก็บ่เป็นหยังเลขอาจารย์ดัง
เพราะว่า
ๆกับบ่บ่บ่ซื้อ
เพราะว่าเลขเฮาเนาะจั่งใดมันก็สิ
แม่น จากนั้นก็จะได้ซื้อแล้วนะ
ออกคือเก่านั่นล่ะคันดวงเฮามีคันดวงบ่มีจั่งใดก็บ่ออก <laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง.